เอามาช่วงภาพผงหมูค่ายกันอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอปปอก็นี่มากับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ พอดีว่าเราจะ ไปเที่ยวกันนะคะ ไม่รู้ว่าไปที่ใดนะคะ ก็คือมีโชเฟอร์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่วี พี่วีจะพาไปไหนคะวันนี้
พาไปนั่งชิว
นึกว่าพาไปปล่อยปลา <laughs> และก็
ๆ Daddy วี
Daddy วี
Daddy Sugar
Sugar Daddy
สวัสดีค่ะพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ
นี่เราจะไปนั่งชิลๆกันเลยนะคะ Let's go นี่คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไม่เห็นแล้วภูเขา แต่เราก็ยังจะไปเที่ยวกันอยู่เฮ้
นี่คือเส้นทางที่ แอปปอจะไป ที่สถานที่เที่ยวในวันนี้นะคะทุกคน ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติออบขานนั่นเอง
คนคะตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่อุทยานออบคานะคะนี่เลย เราก็มาตามสไตล์สาวๆนะคะพี่นุ่น
เฮ้ยทำไมหมวกเรามัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งชิวๆกัน Go ตอนนี้นะคะก็จะพากันเดินขึ้นไปด้านบนค่ะ เพราะว่าเอ่อมันจะมีที่ให้เราสามารถนั่งชิลๆได้นะคะไอ้บอลก็เลยโอเค ไปกันเถอะเดินไปข้างบน ผจญภัยนิดนึง ตามมาตามมา เดี๋ยวเราไปถึงด้านบนเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้นะคะบรรยากาศเป็นไง อันนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะเห็นแรงๆอย่างเงี้ยแหละแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยังอยากเที่ยวนะคะ สวยไหม
ไป
ตอนนี้ก็ มาได้ไม่ถึงครึ่งทางอ่ะ มาดูวิวก่อนที่จะไปกันต่อ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ มันคล้ายๆเหมือนเอ่อออบออบอะไรนะออบหลวงเลยที่อยู่ฮอด นี่เลย โกรกทารมอะไรเนี่ย อ๋อโกรกทานมหัศจรรย์
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเห็นเป็น หน้าผานะคะ ก็คือแบบเหมือนน้ำกัดเซาะออกมาเป็นลวดลายที่สวยงาม
อ่าวันนี้ไปไหน
วันนี้นะคะ มาเที่ยวค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ออบขาน กำลังจะเดินขึ้นไปที่ไหนสักที่ เดินขึ้นไปหาที่นั่งชิวๆไปกัน คงไม่ผ่านเลิศนะ ว้าว เห็นน้ำแล้วสดชื่น
ค่อยๆเดิน
นี่ทุกคน เดินทางมาถึงกันตรงนี้แล้วค่ะดูสภาพเหงื่อ มาแล้ว โอ้โห เป็นไงบ้างคะพี่นุ่น เป็นไงบ้างคะ
ร้อนร้อนมาก
สวยสู้แดดค่ะ
ร้อนคือแบบ เหงื่อแตกเลย <laughs> แต่ก็สนุกนะคะ
เราต้องสวยสู้แดดแล้ว
มาเห็นแล้วลำธารเขาเรียกว่าอะไรลำธารใช่ไหมลำธารสวยมาก
ลำธารใช่
แต่ร้อนไปนิดนึง
แต่ก็คือแบบ ไปหาที่นั่งเนาะ
ต้องมาเช้าๆ
นั่งพัก ใช่
ไปไป
ไปไป เราจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ มานั่งชิลๆกันได้แล้วนะคือ อยากชิลเหมือนกันแต่ว่า ก็ชิลได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้แพนไปดูที่พี่นุ่นตอนนี้พี่นุ่นกำลังทุลักทุเลนะคะ หาทางลงอยู่
คนคนนี้ไม่ชิวค่ะ
ไม่ชิลค่ะ โอ้โหน้ำน้ำเย็นชื่นใจเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้
อุ้ยมันตื้นมากเลยค่ะฉันไม่ถึงนะเนี่ย
รู้สึกดี มามานี่มานี่มานี่ ว้า
แค่ได้แค่นี้
เออวันนี้ปอก็ได้มีโอกาสเล่นน้ำกับพี่นุ่นนะคะ
ใช่ คือแบบตอนที่เดินขึ้นมาร้อนมากทุกคน แต่ว่าพอได้ลงลงมาเล่นน้ำแล้วคือแบบ ไม่รู้สึกร้อนแล้ว
เย็น
เย็นเย็นมาก
แต่หน้าเนี่ยหน้าหน้าหน้าร้อนอยู่นะแต่ว่าตรงตรงฝั่งเท้าเนี่ยคือเย็นค่ะสบายสบายใจนะคะได้มาเที่ยว
ว่าง ใช่ ใครที่อยากมาเที่ยวก็ มาได้นะ
ใช่มาเลยนะมาเลย
มาเหล่ไลค่ะ
มาเลยอะไรค่ะ
เป็นน้ำพองนะกูก็นะน้ำเย็นดีนะ
น้ำกัดได้ไหมคะ
ได้ น้ำกัดดีนะค่ะ
น้ำกัดดีนะคะ คือ ทนความแบบเออความน้ำเย็นไม่ไหวค่ะลงไปเกือบทั้งตัวแล้วนะคะก็เปียกหมดเลยแต่ไม่เป็นไรมาทั้งทีนะคะก็ต้องขอนั่นแหละ ไปแล้ว ทุกคนคะและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่แอปเปิลพามาในวันนี้นะคะรู้สึกดีมากๆเลย ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอปเปิลด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย